ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Drive ที่นี่คือโลกของพลังความแม่นยำและความหลงใหลในรถยนต์ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ SUV ในตำนานที่ครองใจคนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน นั่นคือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปรับโฉม แต่มันคือการเกิดใหม่ อย่างแท้จริงทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมครอบครองทุกเส้นทาง เพียงแค่เห็น Fortuner 2026 ครั้งแรกคุณก็จะรู้ทันทีว่านี่คือรถที่มีความดุดันและพรีเมียมในคันเดียวกัน กระจังหน้าใหม่ทรงกว้างพร้อมเส้นโครเมียมดีไซน์เฉียบ ไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่และกันชนหน้าที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราในสไตล์ Fortuner ที่เราคุ้นเคย ใต้ฝากระโปรง Fortuner 2026 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 230 แรงม้าและแรงบิดถึง 500 นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวล แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือ โตโยต้าได้เพิ่มระบบไฮบริดดีเซลเข้ามาในรุ่นท็อป GR Sport ที่ให้ทั้งแรงบิดสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม เทคโนโลยีใหม่นี้ไม่เพียงแค่เพิ่มพลัง แต่ยังช่วยลดมลพิษและให้ความเงียบขณะขับขี่มากขึ้นอีกด้วย และเมื่อรวมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะ 4WD Intelligent Traction System และโหมด Multi Terrain Select ทำให้ Fortuner คันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทางตั้งแต่ถนนเรียบไปจนถึงทางลูกรังหรือภูเขาสูง ในด้านการควบคุมโตโยต้าได้พัฒนา Fortuner 2026 ให้ขับขี่ง่ายและมั่นใจยิ่งขึ้น พวงมาลัยตอบสนองดีขึ้นช่วงล่างใหม่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความหนึบแน่น และใช้โครงสร้างแพลตฟอร์มใหม่ TNGA-F ที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาลงส่งผลให้รถนิ่งขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม เปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราที่เหนือกว่าทุกครั้ง เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ต นุ่มสบายและระบายอากาศได้ดีหน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอเรือนไมล์ดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ Fortuner 2026 ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายของผู้โดยสารมากขึ้น แถวที่ 2 และ 3 มีพื้นที่ขามากขึ้น ระบบปรับอากาศรอบทิศทางและหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ให้ความโปร่งโล่งหรูหราเหมือนรถยุโรป ในส่วนของระบบความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense 3.0 ที่มีระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitor Collision Prevention และกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมมุมมองใต้ท้องรถช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทุกเส้นทาง ด้านท้ายรถก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกัน ไฟท้ายเลดทอดยาวเต็มแนวกว้างพร้อมประตูท้ายเปิดไฟฟ้าที่สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้ อีกทั้งยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างกว่าเดิม เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือครอบครัวใหญ่ สำหรับสายสปอร์ตต้องไม่พลาดรุ่น GR Sport ที่มาพร้อมช่วงล่างแบบสปอร์ตพวงมาลัยและเบาะตกแต่งด้วยด้ายสีแดง Paddle Shift และโลโก้ GR รอบคันให้ความรู้สึกทั้งหรูและดุดันในเวลาเดียวกัน Toyota Fortuner 2026 คือ SUV ที่ผสานพลังเทคโนโลยีและความหรูหราไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยหรือสายครอบครัว มันพร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วคุณล่ะคิดว่า Fortuner 2026 รุ่นใหม่นี้จะครองถนนได้เหมือนเดิมไหม แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Turbo Drive เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและเทคโนโลยีรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก เพราะที่นี่คือ Turbo Drive เราไม่ได้แค่พูดถึงรถแต่เราขับมันด้วยหัวใจ